สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อันนี้งานลอกสีทั้งคันนะครับ นี่เป็นขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือลอกสีเสร็จปุ๊บก็มาลงสีเขียวกันสนิมนะครับแบบนี้นะครับผม นะครับ แบบเนี้ย นะฮะเสร็จปุ๊บพอพอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็จับจับพื้นนะครับ ผมจับพื้นก็ อันนี้คือพื้นได้แล้วนะครับ ก็ลงลงกันพื้นไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ จับรอยนะครับ จับรอย คันนี้จะจะทำเป็นสีสี่ขั้นตอนนะครับสองสองต่อหนึ่ง คือเป็นสีแห้งช้านะครับ ผม ทู เค สองต่อหนึ่งนะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสั่ง จองได้เป็นตัว G นะครับ หนึ่งจุดหก G ปี ห้าห้า นะครับผม นะครับ สวยนะครับคันนี้ไม่มีชนเลยนะครับ เดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ผมนี่นะฮะ ล้างอย่างดีเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ฮะ เพราะว่าผมรอไฟหน้านะ อันนี้ไฟหน้าผมเปลี่ยนใหม่ ผมลงไปครั้งนี้ก็ซื้อของเยอะแน่นอนนะครับ ผม นี่นะครับ พวกนี้ ก็ จะไปส่งอุดรธานีเป็นช่วงบ่ายแล้วกันนะครับ ช่วงเช้าติด ติดงานอยู่นะฮะ ปกติว่าจะไปวันนี้แหละติดขัดนิดนึงนะครับ ก็ขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ เพราะว่าพอดีเจ้าของโทรมาบอกผมขอใส่จอยดอยนะ <laughs> ของลูกค้าทาง อ่า อุดรพรุ่งนี้เจอกัน คันนี้ยังไม่มีใครจองนะครับ ผมเป็นรถปี สองพันสิบสอง ปี ห้าห้า ตัว G นะครับถุงลมนิรภัยคู่นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบดิสสี่ล้อ ใส่ชุดแต่งเต็มนะฮะสวยคันนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะก็โทรมาสอบถามกันนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับเด้อ นะครับ งานลอกสีนะครับคันนี้นะฮะ ตั้งงบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผม เบาะเราไปทำเรียบร้อยนะฮะเบาะ คันนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ผมเป็นรถ อ่าแท็กซี่รับจ้างที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผม คันนี้นะครับ ค่าโอนไม่แพงด้วยนะ เพราะว่ามันเกิดในจังหวัดศรีสะเกษคันนี้นะฮะถูกมากนะครับ ค่าโอนสำหรับท่านใดที่ซื้อไปนะครับ ผมจะให้ผมโอนให้ก็ได้นะฮะ บริการส่งทั่วประเทศนะครับ ผมนะฮะ นี่สีมันเป็นสีสองต่อหนึ่งนะครับแห้งช้า ก็อยู่ตามตามทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของผมก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ตามด้วยคำว่าลิน R I N ตัวเล็กนะครับ พิมพ์ไม่ยากนะครับ ผม เนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ผม บรรยากาศ สอบถามกันนะครับ ผมเข้ามาเลยนะครับ ผม เนี่ยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณดูคลิปจบแล้วก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้จักรินรถปลดป้ายนะครับ ผมเราทำมาจากรถแท็กซี่ทุกคันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ไม่เยอะนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี ห้าห้า ยังไม่มีใครจองนะครับ โทรศัพท์มาคุยกับผมได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เป็นงานลอกสีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เลือกสีได้นะครับ เลือกสีได้นะครับผมขอบคุณสเก็ตผมใส่ให้รอบคันเลยนะครับ มีไฟหน้าด้วยนะครับอ่ะพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผมขอบคุณครับผม ท่านสามารถเลือกสีได้นะครับ ถ้าท่านมัดจำมาแล้วนะครับผมครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ